ค่ะสวัสดีคุณผู้ฟังและน้องๆเยาวชนที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ช่วงนี้ก็พบกับนิทานกฎแห่งกรรมนะคะ เรื่องราวผลแห่งการกระทำของคนเราทุกๆคนที่เราไม่สามารถจะปฏิเสธผลของกรรมได้เลยนะคะ ค่ะนิทานกฎแห่งกรรมที่จะนำมาเล่าให้คุณผู้ฟังและน้องๆฟังวันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องราวของคุณลุงท่านหนึ่งนะคะ ค่ะคุณลุงท่านนี้นะคะเขาขอที่จะชดใช้หนี้กรรมให้หมดสิ้นไปในชาตินี้ ค่ะเรื่องราวของเขาจะเป็นเช่นไรลองฟังดูนะคะ ระหว่างน้ำท่วมใหญ่ ในปี 2554 สิบตรีดำรงเกริกกำจร ก็ได้ติดตามผู้บังคับบัญชาไปช่วยเหลือชาวบ้านที่จังหวัดอยุธยา หน่วยของเขาใช้เรือยางติดเครื่องยนต์เป็นพาหนะ แยกย้ายไปช่วยคนตามจุดที่ได้รับคำสั่ง เช่นตำบลหรือว่าหมู่บ้านที่ห่างไกลจนยากแก่การเข้าไป แล้วก็วัดวาอารามที่ผู้คนอพยพไปอาศัยศาลาการเปรียญหนีน้ำเป็นต้น การเดินทาง ก็จะใช้แผนที่ไม่ได้เลยจะต้องใช้ปากถามชาวบ้านเท่านั้น เพราะว่าเวลานี้ อยุธยามองทางไหนก็เจอแต่น้ำเวิ้งว้างไปหมด ถนนหนทางจมอยู่ใต้น้ำโดยสิ้นเชิง โชคดี ที่สิบตรีดำรง ได้ผ่านการอบรมทางทหารมาพอสมควร นอกจากไต่ถามชาวบ้านแล้วเขาสามารถดูเข็มทิศ และก็ประเมิน ด้วยความรู้ที่ได้เคยร่ำเรียนมา จึงทำงานช่วยราษฎรได้ผลดีเยี่ยมหลายครั้ง กระทั่งเย็นวันหนึ่ง เขากับพลทหารลูกน้องอีก2 นาย ได้นำถุงยังชีพไปช่วยราษฎรที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ขากลับ ได้บ่ายโฉมหน้าออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยา แต่ว่าเรือได้ถูกใช้งานหนักติดต่อกันหลายวัน เครื่องยนต์จึงรวน อย่างกระทันหัน ต้องอาศัยพายช่วยแจว แจวเรือไปเรื่อยๆ แต่ก็มีอุปสรรค ด้วยว่ากระแสน้ำไหลแรงมาก พลทหารได้ช่วยกันแจวไม่ถึง500 เมตรก็หอบตัวโยน เวลาก็มืดค่ำลงทุกขณะ แต่เรือก็ยังวนเวียนอยู่ในดงไม้ซึ่งถูกน้ำท่วมสูงกว่า3 เมตร สิบตรีดำรงรีบโทรแจ้งหน่วยเหนือ เจ้านายทราบแล้วด้วยความเป็นห่วงแต่ว่าก็ไม่อาจส่งหน่วยกู้ชีพไปช่วยเหลือได้ เพราะว่าเป็นเวลาโพล้เพล้ใกล้มืดเต็มทีแล้ว เจ้านายจึงกำชับให้พยายามซ่อมเครื่องเท่าที่พอจะทำได้ แต่ถ้าไม่ไหว ก็ให้ใช้แจวเรือหาที่พักก่อนค่ำ ถ้ามืดแล้วไม่ต้องกังวลเรื่องกลับฐานไม่งั้นอาจจะเกิดอันตรายร้ายแรงได้ สิบตรีดำรงจึงสั่งให้พลทหารแจวเรือตามน้ำเพราะจำได้ว่าเส้นทางที่ผ่านมามีบ้านราษฎรประสบอุทกภัยบางหลัง ก็มีขนาดใหญ่พอที่จะอาศัยพักค้างแรม ขณะที่แจวเรือตามกระแสน้ำ ก็ได้ย้อนไปถึงบ้านหลังหนึ่ง ลักษณะเป็นเรือนไม้กระดานใต้ถุนสูง น้ำท่วมหลายเมตรจนปริ่มพื้นกระดานแต่ก็ไม่ถึงกับท่วม สิบตรีดำรงจึงได้สั่งลูกน้องให้นำเรือเข้าเทียบนอกชานของเรือนหลังนั้น เอาเชือกโยงเรือกับเสาเรือนแล้วก็ไต่ขึ้นไปบนบ้าน ภายในบ้านทีแรกก็เงียบเหมือนเรือนร้างว่างเปล่าไม่มีคนอยู่ สิบตรีดำรงก็ตะโกนเรียกสองสามหนกว่าที่จะมีคนเดินกุกกักออกมาจากห้องนอน ซึ่งมีอยู่เพียงห้องเดียว นอกนั้นก็โล่งแบบบ้านคนชนบท ทราบต่อมาว่า ชายแก่ร่างผอมที่ออกมาต้อนรับก็คือเจ้าของบ้าน มีชื่อว่านายกิ่ง นายกิ่งมีอาชีพทำนา ลูกเมียได้ย้ายไปอยู่ศูนย์พักพิงหมดแล้ว ส่วนนายกิ่งเป็นห่วงบ้านจึงขออยู่โยงไม่ยอมตามไปด้วย สิบตรีดำรงได้มอบถุงยังชีพให้นายกิ่งหนึ่งถุง ส่วนตัวเขาเองก็เปิดกินกับลูกน้องหนึ่งถุง ลูกน้องเป็นคนชนบท จึงสามารถใช้เตาหุงข้าวอย่างคล่องแคล่ว ระหว่างนั่งกินข้าวมื้อเย็นพร้อมกันเวลาค่ำ ความมืดก็ได้แผ่ออกครอบคลุมไปทั่วบริเวณ ปัญหาก็คือ บ้านของนายกิ่งไม่มีไฟฉายไม่มีตะเกียงและก็ไม่ได้ต่อไฟฟ้าใช้ พวกทหารต้องใช้ไฟฉายขนาดเล็กซึ่งมีติดตัวมาคนละหนึ่งกระบอกเปิดแทนไฟนีออน ความสว่างจึงมีแค่จุดเดียวคือตรงสำรับกับข้าวคนนั่งกินข้าวก็เห็นหน้ากันไม่ชัด ถัดจากบริเวณวงข้าวก็จะมืดสลัวแทบมองไม่เห็นอะไรเลย กินข้าวเสร็จก็นั่งพูดคุยกันฆ่าเวลา นายกิ่งอนุญาตให้ทหารนอนพักหนึ่งคืน พวกทหารตั้งใจว่า เช้าตรู่จะรีบซ่อมเครื่องยนต์ให้เสร็จจะได้รีบกลับไปรายงานตัว ในตอนหนึ่งของการพูดคุย สิบตรีดำรงก็ได้ถามนายกิ่งว่ากินอยู่ยังไง เพราะเท่าที่เห็นจะไม่มีข้าวปลาอาหารบนบ้านเลยแม้แต่น้อย นายกิ่งก็บอกว่า อาหารน่ะไม่มีกินนานเต็มทีแล้ว ก็คงจะอาศัยความคุ้นชินแล้วก็มีธาตุทรหด จึงอยู่ได้แบบตามมีตามเกิดน่ะ สิบตรีดำรงก็ได้ถามต่ออีกว่า แล้วลุงอ่ะอดอาหารมานานแค่ไหนแล้วล่ะ นายกิ่งก็ตอบว่า อดนานจนลืมไปแล้วละว่ากี่วันกี่คืนหรือว่ากี่เดือน หรืออาจเป็นปีเลยก็ไม่รู้ สิบตรีดำรงก็เข้าใจว่าในกิ่งพูดแบบมีมุกตลก จึงได้ถามต่อไปว่า คนเรานะลุงถ้าไม่กินข้าวกินน้ำจะอยู่เป็นคนได้ยังไงกัน นายกิ่งนิ่งเงียบไม่ตอบแล้วก็เล่าประวัติความเป็นมาของตนให้ฟัง เริ่มแรกเดิมที นายกิ่งเป็นชาวบางปะหันจังหวัดอยุธยา พื้นเพต้นตระกูลทำนา จนมาถึงยุคของนายกิ่ง เขาก็พบว่าการทำนามีแต่ความยากจน บางปีพอเอาตัวรอด แต่บางปีได้กลายเป็นหนี้เป็นสินท่วมหัวแทบเอาตัวไม่รอด นายกิ่งจึงตกลงปลงใจ คิดที่จะทำงานแบบทุจริตอย่างซ่อนเร้นไม่ให้ใครรู้ งานทุจริตเรื่องแรก ก็คือลักขโมย เป็นการขโมยง่ายๆพื้นๆไม่สร้างความเดือดร้อนเกินไปนัก เช่นมีใครลอบดักปลาก็จะขโมยปลาไปขาย ใครเลี้ยงเป็ดไก่เอาไว้กินไข่ ก็จะขโมยเป็ดไก่ไปขาย ชีวิตในกิ่งเริ่มอยู่ดีมีสุขมีแต่รายได้อย่างเดียว โดยว่ารายได้ก็จะมาจากสิ่งที่ขโมย ครั้นนานวันเข้า ก็กำเริบเสบสาร รู้สึกว่ารายได้น้อยไป จะเที่ยวเตร่เฮฮาก็ลำบาก เพราะว่าทรัพย์สินจากการลักขโมยพอกินพอใช้แต่ไม่พอเที่ยว เขาจึงได้ขยับจากการขโมยให้มีรายได้มากกว่าเดิมเช่นการลักหมูไปขายลักวัวลักควายไปขายข้ามจังหวัดเพราะว่าถ้าขายจังหวัดเดียวกันอาจเสียท่าถูกจับพิรุธได้ ปรากฏว่าในกิ่งสุขสบายกว่าเดิมหลายเท่านัก เงินทองเหลือเก็บฝากธนาคารโดยไม่มีใครสงสัย เนื่องจากนาไร่ก็ยังทำอยู่แต่ทำไปแบบนั้นเอง คล้ายเป็นอาชีพเสริมส่วนอาชีพหลักก็ได้แก่ลักขโมย สิบตรีดำรงนั่งฟังเพลินแต่เขาก็ยังสงสัยเป็นกำลัง ว่าในกิ่งมาเปิดเผยความชั่วให้คนแปลกหน้าเช่นเขารู้ไปทำไมกัน ไหนว่าทุกอย่างเป็นความลับบอกใครไม่ได้ นายกิ่งยังคงนั่งพิงเสาเรือนเล่าประวัติชั่วๆของตนต่อไปอีก หลังจากที่ทำงานทุจริตมาหลายปี นายกิ่งก็กำเริบกว่าเดิมถึงขั้นทำตัวเป็นโจรเดี่ยวบุกจี้ปล้นโดยไม่ต้องมีลูกสมุน อาวุธก็ได้แก่ปืนพกสั้นขนาด.38 1กระบอก ส่วนเหยื่อก็จะเลือกเอาแต่ชาวบ้านต่างอำเภอ แอบสืบจนรู้ว่ามีทรัพย์สินซุกซ่อนไว้ในบ้าน ก็จะหาโอกาสปลอดคนลงมือปล้นทันที โดยมากไม่ต้องทำอันตรายเจ้าทรัพย์เพราะว่าบนบ้านมีแต่คนแก่คนเฒ่าอยู่เท่านั้น คนหนุ่มคนสาวก็จะออกไปทำนากันหมด ครั้นถึงวัยกลางคน นายกิ่งชอบพอกับนางแย้มคนหมู่บ้านเดียวกัน ก็ได้ตกลงอยู่กินเป็นผัวเมียกับนางแย้ม จนมีลูกด้วยกัน4 คน ชาย3หญิง1เมียก็ได้ช่วยทำนาขยันขันแข็ง พอลูกโตขึ้นก็ได้ช่วยแม่ทำนาตามประสาคนชนบท ส่วนเรื่องจี้ปล้นนายกิ่งก็ซาซาไป เพราะว่าการปล้นครั้งสุดท้าย เขาได้ฆ่าเจ้าทรัพย์ตายคามือ เจ้าทรัพย์ก็คือหญิงวัย40เศษร่างท้วม ดูเผินๆเหมือนจะไม่มีพิษสงแต่ว่าเมื่อเห็นปืนของโจร ก็กล้าฉวยอีดาบ นายกิ่งโกรธจัด จึงได้ฉวยดาบแย่งมา แล้วก็แทงท้องหญิงร่างท้วม สวบเดียวจากหน้าทะลุถึงหลัง หญิงวัย40เศษ เพิ่งกินข้าวอิ่มหยกๆข้าวปลาอาหารทะลักออกมาจากปากแผลหน้าหวาดเสียวเพราะว่าปนกันกับเลือดสดๆจากนั้นนายกิ่งก็บอกตัวเองว่าเห็นทีจะไว้ชีวิตนางนี่ไม่ได้ จึงได้ฟันซ้ำอีกหลายแผล จนเหยื่อนอนจมกองเลือดแน่นิ่งไป เขาก็ได้ลื้อค้นทรัพย์สิน แล้วก็ชิงแก้วแหวนเงินทองหลบหนีไป ปรากฏว่า ของที่ปล้นได้มีมูลค่านับแสนแสนบาท เป็นทุนก้อนใหญ่ ที่นายกิ่งสามารถปลูกเรือนไม้กระดานใต้ถุนสูงหลังใหม่ แทนหลังเดิมซึ่งผุพัง ชาวหมู่บ้านรวมทั้งลูกเมีย ก็เข้าใจว่าเป็นเงินออมที่ได้มาจากหยาดเหงื่อแรงงาน หารู้ไม่ว่าเป็นเงินร้อน เกิดจากการปล้นสะดมแล้วก็ฆ่าเจ้าทรัพย์ตายคามือ จากนั้น นายกิ่งก็วางมือจากงานทุจริตเพราะว่ากลัวถูกตำรวจจับตัวไปรื้อฟื้นคดีตอนแก่ ที่สำคัญคือเขาวางรากฐานให้ครอบครัวมั่นคงดีแล้ว ไม่จำเป็นต้องเสี่ยงเป็นโจรปล้นชาวบ้านอีก สิบตรีดำรงกับสองพลทหาร ได้ฟังประวัติชีวิตของชายร่างผอม อย่างสนใจแล้วก็คลางแคลงสงสัย ไม่เข้าใจว่าในกิ่งมาขยันเล่าความชั่วจนละเอียดยิบถึงปานนี้เพื่ออะไร นายกิ่ง ยังคงนั่งเอนหลังพิงเสาเรือนเล่าเรื่องต่อไป เวลา ก็ได้ผ่านเรื่อยไปจนถึงเดือนตุลาคม ของปี 2554 ซึ่งเกิดมหาอุทกภัยน้ำท่วมใหญ่ โดยเริ่มต้นที่ภาคเหนือก่อน นานวันเข้าก็ได้ไหลบ่าลงมาถึงภาคกลางตอนบน แล้วก็ลามลงมาถึงอยุธยา นายกิ่งในวัย60เศษ ก็เกิดความคิดชั่วๆขึ้นมากระทันหัน คือคิดว่า น้ำท่วมผู้คนเดือดร้อนมาก อีกทั้งขาดแคลนพาหนะทางน้ำซึ่งได้แก่เรือ นายกิ่งจึงได้เบิกเงินจากธนาคารซื้อเรือหางยาวเอาไว้รับส่งผู้โดยสาร แต่การนี้ ได้ทำไปโดยเจตนาทุจริตเป็นที่ตั้ง กล่าวคือ เขาคิดค่าโดยสารแพงเป็นบ้าเป็นหลัง ระยะทางไม่กี่เมตรคิดเป็นร้อย ถ้าไกลเป็นกิโลเมตรคิดค่าโดยสารเป็นพัน ชาวบ้านที่หลงกลโดยสารเรือแต่ไม่ถามราคาค่าโดยสารก่อน ถึงกับหน้าซีดเซียวไปตามๆกัน ไอ้ครั้นจะโต้เถียงเรียกร้องความเป็นธรรมจากในกิ่ง คำตอบก็คือเปิดชายเสื้ออวดด้ามปืน ซึ่งการกระทำดังกล่าวไม่ปล้นก็เหมือนปล้นเราดีๆนี่เอง ทหารทั้งสามกำลังทำหน้าที่ดูแลความเดือดร้อนให้ชาวบ้าน ได้ยินในกิ่งเป็นหนึ่งในคนโฉด หาเงินบนความเดือดร้อน ชาวบ้านที่ถูกน้ำท่วมจะตายมิตายแล ยังโชคร้ายโดนเศษมนุษย์ขูดรีดเงินในกระเป๋า ทหารทั้งสาม จึงรังเกียจนายกิ่ง จนไม่อยากที่จะนั่งคุยด้วยอีก ทำทีท่าว่าจะหันหน้าไปพูดคุยกับพวกเดียวกัน แต่หูก็ยังได้ยินเสียงนายกิ่งเล่าชีวิตประวัติของตนต่อไป จะมีคนฟังหรือเปล่าคงไม่ใช่สิ่งสำคัญสำหรับนายกิ่งอีกแล้ว เย็นวันหนึ่ง นายกิ่งได้ขับเรือหางยาวกลับบ้าน เงินที่ขูดรีดมาได้ยังอุ่นอยู่ในกระเป๋า ตั้งใจว่าจะเอาไปอวดลูกอวดเมียให้ดีใจ ทว่าระหว่างทางตอนเลี้ยวออกจากแม่น้ำเจ้าพระยา ตัดเข้าเส้นทางซึ่งทอดสู่หมู่บ้าน จำได้แม่นว่าพระอาทิตย์ใกล้จะตกดินอยู่รำร่อแล้ว แสงสีแดงส้มได้ฉาบไล้พื้นน้ำจนกลายเป็นสีทองอร่าม จู่ๆบนพื้นน้ำ ก็มีชายสองคนนุ่งผ้าเตี่ยวถือหอกเป็นอาวุธ เดินตรงมายังเรือของเขา ทีแรก นึกว่าตาฝาด ทำนองว่าแดดยามโพล้เพล้สร้างภาพลวงตา แต่เพ่งแล้วเพ่งอีกก็ยังเห็นสองคนนั่นเดินบนผิวน้ำ ที่น่าตกใจคือชายทั้งสองมีร่างอันทมึนปานยักษ์ คาดว่าสูงประมาณ 5-6 เมตรผิวเนื้อแดงเป็นมันราวกับเคลือบผิวด้วยน้ำมันนวดกล้าม นึกรู้ขึ้นเองทันทีว่า ผู้ที่มาปรากฏคือยมบาล เพราะว่าปู่ย่าตายายเคยเล่าให้ฟังว่ายมบาลมีจริงรูปร่างเป็นอย่างที่เห็น ยมบาลจะมาหาก็ต่อเมื่อมนุษย์ถึงคราวชะตาขาดอาจจะเป็นการถึงฆาตเพราะว่าหมดอายุไข หรือว่าถึงคราวเคราะห์หามยามร้ายสุดขีด เรือหางยาวหยุดนิ่งอยู่กับที่เหมือนว่ามีมือยักษ์ที่มองไม่เห็นมาฉุดรั้งเอาไว้ พริบตาเดียว ยมบาลก็เดินมายืนอยู่ข้างลำเรือ นายกิ่งอกสั่นขวัญแขวนจนหัวใจแทบจะหยุดเต้นในเดี๋ยวนั้น ยมบาลท่านหนึ่ง ได้ตวาดเสียงดังสนั่นว่า เอ็งทำกรรมชั่วกับเพื่อนมนุษย์ไว้หนักหนาสาหัสนัก บัดนี้ถึงเวลาที่เอ็งจะต้องชดใช้ผลกรรมแล้ว ยมบาลพูดเท่านั้น นายกิ่งก็นึกขึ้นเองในใจเหมือนเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ตรวจข้อมูลซึ่งบันทึกไว้ ข้อมูลในจิตได้บอกนายกิ่งว่า บัดนี้เขาถึงคราวต้องตายจากลูกจากเมีย ชีวิตเบื้องหลังความตายระยะแรก ต้องกลับไปเป็นผีสิงสู่อยู่ในบ้านของตัวเอง เพราะว่าหลังจากเย็นนี้ไม่นาน ลูกเมียจะอพยพลี้ภัยน้ำท่วมไปอาศัยอยู่ที่ศูนย์พักพิง หน้าที่ของนายกิ่งตอนเป็นผี ก็คือคอยดลจิตดลใจคนที่ผ่านบ้านของเขาให้แวะเข้าบ้าน เพื่อเปิดเผยความชั่วของตนให้คนเหล่านั้นรู้ทำให้คนทั้งหลายทราบว่ากฎแห่งกรรมมีจริง ใครทำดีทำชั่ว มีผลตอบสนอง 100% ช่วงเวลาแห่งมหาอุทกภัยเหมาะยิ่งที่จะเป่าประกาศ ให้ชาวบ้านร้านตลาดรู้กันทั่วเพราะว่าเขากำลังเดือดร้อนต้องการที่พึ่งทางใจ โดยมาก มักพูดกันว่า ทำดีมาชั่วชีวิตเหตุใดจะต้องเกิดความเดือดร้อนถึงปานนี้ คนชั่วที่หากินบนความเดือดร้อนแต่ได้ดีมีสุข ทำให้พวกเขาเกิดความลังเลสงสัยในกฎแห่งกรรม ผีในกิ่งพบในเวลาต่อมา ว่าวิญญาณของตนหลุดจากร่างทันที ที่จิตบอกความจริงเสร็จ ไม่นานลูกเมียก็อพยพหนีน้ำ ส่วนศพในเรือหางยาวลูกเมียก็เอาไปฝากไว้ที่วัดในหมู่บ้าน ยังทำอะไรไม่ได้เพราะว่าวัดเองก็น้ำท่วมเมรุเผาศพ ผีในกิ่งไม่อยากโพลธนาความชั่วของตนเลยแต่ขัดไม่ได้ เนื่องจากการขัดขืนไม่ยอมใช้อำนาจแบบผีๆดลใจให้คนเข้ามานั่งฟังความชั่วของตนนั้น ก็จะเกิดไฟลึกลับผุดขึ้นเองรอบๆร่างของผีแผดเผาจนร่างลุกเป็นไฟ เกิดความทุกขเวทนาแสนสาหัส สุดท้ายจึงต้องยินยอมทำตามอำนาจลึกลับ ซึ่งส่งตรงมาจากเมืองนรก น้ำเหนือ ลดลงจนคืนสู่สภาพปกติเมื่อไหร่นั่นแหละ นายกิ่งถึงจะหมดหน้าที่ มียมบาลมารับตัวไปพิพากษา ตามกฎเกณฑ์อันเที่ยงธรรมไม่เข้าใครออกใครที่เมืองนรก เล่าถึงตอนนี้ ทหารทั้งสาม เกิดความตื่นเต้นสนใจฟังจนหูผึ่ง แต่จะเชื่อในเดี๋ยวนั้น ว่าผู้พูดเป็นผีคงจะเชื่อยาก เพราะว่าผีอะไรกินข้าวได้ พูดคุยได้เป็นวรรคเป็นเวร สงสัยจะเป็นคนแก่สติแตกมากกว่าน้ำท่วมไรนาเสียหายยับเยินจนสติแตก ผีในกิ่ง เหมือนรู้ไปถึงขั้วหัวใจของทหารทั้งสาม จึงได้แสดงให้เห็นชัดเจนว่าอะไรเป็นอะไร โดยลุกขึ้นยืนตัวตรง จากนั้นขาสองข้างก็ได้เริ่มจางหายไปทีละน้อยทีละน้อย คล้ายภาพวาดด้วยดินสอถูกยางลบ ลบออกไปทีละน้อย เมื่อขาหายไปหมดเกลี้ยงจึงเริ่มลบร่างกายแล้วก็ส่วนหัว สิบตรีดำรงแล้วก็พลทหารตกใจจนผงะหงายท้องนอนแอ้งแม้งตาค้าง มือมองร่างผีนายกิ่ง ตั้งแต่เท้าเริ่มจางหาย จนเหลือเพียงความว่างเปล่าไม่มีร่างชายแก่ที่ชื่อนายกิ่งยืนอยู่ตรงเสาบ้านอีก สามทหารตกใจเป็นนานกว่าจะตั้งสติได้ เมื่อหันหน้าเข้าหารือกัน มีผลสรุปว่า เรื่องที่เกิดขึ้นคืนนี้เป็นเรื่องจริงเพราะว่ารู้เห็นพร้อมกันทั้งสามคน ผีก็ไม่มีเจตนาจะอาละวาดหรือว่าแลบลิ้นปลิ้นตาหลอกหลอน พวกทหารก็ไม่สามารถออกจากบ้านหลังนี้ อย่างน้อยก็ชั่วคราว ตกลงว่าจะนอนให้นอนเรียงกัน มีอะไรจะได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ทันท่วงที วันรุ่งขึ้น เจ้านายก็ส่งเรือกู้ชีพอีกลำมารับตัวทหารทั้งสามกลับฐานที่ตั้ง เรื่องแปลกประหลาดทั้งหมดจึงรู้ถึงเจ้านายผู้บังคับบัญชา เจ้านายรู้แล้ว ก็อนุญาตให้นำไปเผยแพร่ได้ ใครเชื่อก็ดีแก่เขาคนนั้นเอง ส่วนใครไม่เชื่อ ก็ถือซะว่าสิบตรีดำรงได้เล่านิทานสนุกตื่นเต้นให้ฟัง เป็นการแก้เหงาระหว่างน้ำท่วม ค่ะจบแล้วนะคะคุณผู้ฟังและน้องๆคะ ใครจะเชื่อหรือว่าไม่เชื่อนิทานกฎแห่งกรรมวันนี้ก็แล้วแต่นะคะ แต่มีสิ่งหนึ่งนะคะ ที่น้องๆควรที่จะเชื่อนั้น ก็คือผลแห่งกรรมชั่วนะคะ ไม่มีใครที่จะหลีกหนีมันได้พ้นเลยสักคนเดียว ค่ะวันนี้นิทานกฎแห่งกรรมหมดเวลาแล้วนะคะขอบพระคุณในการติดตามรับฟังนะคะ พบกับนิทานกฎแห่งกรรมได้ทุกๆวันในช่วงเวลานี้สำหรับในวันนี้นะคะต้องลาคุณผู้ฟังและน้องๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันต่อไปวันนี้สวัสดีค่ะ